สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีหลายๆ ท่านที่สอบถามผอ.น้อยมา ส่งวันเดือนปีเกิดมาเพื่อที่จะให้ผอ.น้อยดูให้ว่าลงทะเบียนได้แล้วหรือยังค่ะ ก็มาดูนะคะ ท่านนี้ส่งวันเดือนปีเกิดมาก็คือวันที่ 15 เกิดวันที่ 15 มิถุนายน 2507 ลงทะเบียนได้แล้วหรือยังค่ะ ผอ.น้อยก็ขออนุญาตตอบเลยนะคะว่าท่านสามารถลงทะเบียนได้แล้ว ลงที่ไหน ลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือ อบต. หรือสำนักงานเขตที่ท่านมีภูมิลำเนาค่ะ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ อย่าลืมไปลงช่วงนี้จะเปิดรับลงทะเบียนค่ะ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 ค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามมาก็คือเกิด 15 มิถุนายน 2507 ค่ะ ก็สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนได้แล้วค่ะ จะเปิดไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 อย่าลืมนะคะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ค่ะ เอกสารหลักฐาน เอกสารหลักฐานค่ะ บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านฉบับที่เป็นปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งค่ะ ที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ที่บัญชีมีการเคลื่อนไหว มีเงินออกเงินเข้า เงินฝากเงินถอนค่ะ สำหรับท่านนี้ที่สอบถามมาค่ะ แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงเดือนไหน ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านเกิดวันที่ 15 มิถุนายน 2507 เพราะฉะนั้นท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 15 มิถุนายน 2567 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะหรือท่านใดที่ไม่สะดวกค่ะไม่สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านได้ อาจจะเกิดจากสาเหตุค่ะทำงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างพื้นที่ต่างท้องถิ่นไม่เป็นไร ท่านสามารถใช้ใบมอบอำนาจได้ ใบมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ต หรือซื้อขายตามร้านเครื่องเขียนก็ได้นะจ๊ะราคาไม่แพงโหลดจากอินเทอร์เน็ตเป็นใบมอบอำนาจทั่วไป ท่านเซ็นชื่อผู้มอบอำนาจ จะมอบให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้านณภูมิลำเนาที่สะดวกที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุให้ท่านได้สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน รับรองสำเนาให้ถูกต้อง หน้าสมุดบัญชี กรณีที่จะให้กรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์โดยตรงอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ค่ะช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนได้ เปิดไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 หรือท่านใดที่จะให้ผอ.น้อยดูให้นะคะว่าท่านจะลงทะเบียนขึ้นทะเบียนได้ในช่วงไหนส่งวันเดือนปีเกิดมา แล้วท่าน จะได้รับในช่วงไหน เดี๋ยวผอ.น้อยจะคำนวณให้ว่าจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนในช่วงไหนแล้วรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ